พอสมควรเราไม่ใช่แบบจะมาต้องมาคบแล้วก็แบบ ใช่ไม่ใช่คือเลิกไม่ใช่อย่างนี้คือ ไม่ใช่อย่างนั้นก็คือที่วางแผนไว้คือเยอะมากกว่านี้อะไรเงี้ย
ศึกษา
ก็ต้องดูว่าอะไรได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
มีแนวโน้มผูกแขน
มีสิ
น้องๆไปร้องเพลงในงาน
มี มึงไม่ต้องโน้มแหละไม่ต้องโน้มหรอก
ไม่ต้องโน้มน้าวเหรอ
ไม่ต้อง แล้วเรื่องนี้เกิดเดี๋ยวมันก็มาแต่ว่ายังไม่ถึงเวลามันแค่นั้นเอง
เนี่ย อ๋อ ไม่เจอมา
เป็นข้อห้ามระหว่างกันเป็นข้อจำกัดระหว่างกัน อ๋อถือว่าไปให้เกียรติเขาแหละ
อืม เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยพี่เป็นข้อห้ามข้อเนี้ย
ใช่ใช่ แต่ใครจะคิดยังไงพี่ไม่รู้นะแต่ว่า
มัน อืม
บางคนก็คิดว่าโอ้กูได้แล้วแหละอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆเราไม่ก็คือเรารู้ด้วยเรารู้แก่ใจเราอยู่แล้วว่าเราไม่ได้อะไรอย่างนั้น
อ๋อ มันเป็นแบบนี้ก็มีความสุขดีประมาณนี้ใช่ไหมพี่
เรารู้แก่ใจเรา ใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วอีกหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าจะต้องมีน้องมีอะไรมีอะไรเงี้ยยังไม่ถึงเวลาถึงเวลามีเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็
ความคิด ครับ
มีแป๊บเดียวแหละไม่ต้องห่วงหรอก
เป็นอีกหนึ่งความคิดแล้วก็ วุฒิภาวะของพี่บีกับผมมันไหนนะ
อืม
ผมอาจจะถามพี่บีจี้ไปผม มาถามแบบนี้แหละพูดคุยพี่บีมานี่แหละ
อืม
พี่บีก็ตอบน้องๆได้ดีนะ
อ่า ก็ มากสุดก็หอมแก้มอะไรเงี้ยหอมแก้มกัน กอดได้อยู่กอดก็กอดกอดแฟนกันกอดกันได้พากันไปกินข้าวนู่นนี่นั่นไปเที่ยวไปอะไรได้แต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะ อ่า อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่เวลา
หอมคอไหมคอ รูปไลค์หน่อยไหม
<laughs>
สวัสดีครับเฮียเบส ใช่ละไอเบส
อืม จริงๆชอบพี่บีให้เกียรติผู้หญิง จริงๆพูดไม่ใช่ว่าพูดให้ตัวเองดูดีนะ แต่พี่บีเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
เจอเสือเบส กันเสือออฟเบิงได้เนาะโอ้ไม่ได้อยากไปเสือแล้วไม่ได้อยากลาเยอะ <laughs> มีความสุขในแบบไหนๆก็ ยินดีกับพี่บีเสมอนะครับ
เออก็มีความสุขดีมีความสุขดีอย่างเงี้ย
แต่น้องๆน้องๆคนชอบชงไงชงให้แบบ วันนี้ก็เลยมาถามพี่วี เผอิญคูคูเข้ามาหอมแก้มต่อหน้าต่อ
โอ้ยเดี๋ยวชงแล้ว มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เหรอวะถ้าชงแค่ไหนก็ใช่ก็ไม่ใช่เหรอวะอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่คนสองคนจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตเนาะว่าไหม
ใช่
มันไม่ใช่แค่ให้ใครจะมาอะไรให้นี่ได้เราต้อง
ใช่
เรื่องนี้เราต้องเป็น ฝ่ายเลือกเองเพราะว่าเราเป็นฝ่ายที่ได้อยู่กับเขา เราเป็นฝ่ายที่ต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา เราต้องเห็นทุกมุมเห็นเขาทุก อิริยาบถทุกคำพูดทุกการกระทำเราเห็นหมดทั้งหมดเราจะเข้าใจที่สุด ถ้าคนอื่นเขาก็เห็นแค่ภาพเราที่แสดงออกไปแค่นั้นแหละแต่ว่าเราถ้าเราอยู่ด้วยกันเขาจะเห็นว่า
ใช่
เรา ปฏิบัติต่อกันยังไงรับกันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย
เขาถามสเปคออฟแบบไหนเหรอสเปคออฟนี่คือผมยาว
โอ้
ผมยาวผมยาวเอาแบบ ไม่ผอมอ่ะไม่ผอมมากไม่อ้วนมากเอาแบบไม่น้ำไม่นวล ชอบแบบนี้ ผิวเหรอ
อืม
ผิวก็ ขาวก็ดี ปกติก็ดี ผมก็ไม่ใช่คน หล่อแล้วเอาการเลือกมากไม่ได้แต่ถ้าจะพูดเข้ากับผมยาว
อืม
แต่เป็นผู้หญิงนะอันดับแรกก็ผู้หญิง
อืม
พี่ฟ้าชัย
ค่อยเป็นค่อยไปเพิ่งคบกันเองเขาเรียกว่าให้เกียรติผู้หญิงนี่ค่อยคบค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เออ
แต่ว่าพี่วี ก็จะต้อง สุดเหมือนกันก็ต้องสุดเหมือนกันนะครับเรามีอะไรที่มันไม่ดีเราก็ บางทีเราอยากแสดงให้เขาเห็นเราก็แสดงไปเลยเขารับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ ต้องค่อยๆปรับกันไปไม่ใช่แบบแสดงแต่ด้านดีใส่กันปุ๊บพอไปอยู่ด้วยกันปุ๊บมันเห็นทั้งด้านดีด้านไม่ดีไง ถึงตอนนั้นมันจะเคลียร์กันยากไงมันต้องเอาตั้งแต่แรกนี่แหละตั้งแต่เริ่มต้น เขาแค่ไหนเราแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องแสดงให้ดูทั้งสองฝ่ายเลย ต้องกัก อยากพูดอะไรพูดออกมาเลยไม่พอใจอะไรก็พูดออกมาเลย เราจะมาอธิบายกันในช่วงที่เรากำลังคบกันนี่แหละดีที่สุดแล้ว ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ยการที่เราได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันพี่ว่า มันจะไม่มีเรื่องที่แบบ มันต้องระแวงกันละไม่ต้องมาพะวงกันแล้วว่าอะไรคืออะไร เพราะว่า ถ้าเกิดเราเห็นด้านดีและด้านไม่ดีในช่วงที่ระหว่างคบกันไม่ใช่ช่วงแต่งงานกัน ถ้าเกิดช่วงคบกันเนี่ยเราทำแต่เรื่องดีๆใส่กันทั้งหมดเลยแล้วทีเนี้ยพอแต่งงานกันไปปุ๊บเนี่ย มุมที่มันไม่ดีมันก็จะออกมาในช่วงที่เรา เอาคืนไม่ได้แล้วเข้าใจไหม นั่นแหละ
ใช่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 
ก็เลยคิดว่า
ก็เป็นการ
ช่วงนี้เขาอยากปล่อยอะไรปล่อยมาปล่อยให้สุดเลยปล่อยมา
วาง อ่ะ ไปมาก่อนเนาะ
อะไรเงี้ย
อดใจไหวอะอดใจไหวหรือเปล่า
บางทีพี่ก็มีแบบ ไม่ตอบแชทนะไม่ตอบแชทลองทดสอบผู้หญิงคนนี้ดูว่าเราไม่ตอบแชทดูเขาจะมีปฏิกิริยายังไงเมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วเขาจะมีปฏิกิริยากับเรายังไงแล้วเราจะมีวิธีรับกับเรื่องนี้ยังไงเราจะแก้กันยังไงคุยกันยังไงอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่า
ลองมาโทรหาลองมาแชทหาแต่ถามว่าอดไหมอด แต่ว่าก็เป็นการ ก็ถือเป็นการดูใจกันไง แล้วเราแชทหาทุกวันแชทหาทุกวันแต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่แชทหาเขาเนี่ยแต่
ครับ
ถ้าเกิดเขาให้เราแชทหาเขาทุกวันเราก็ต้องทำทุกวัน ถูกไหม ถ้าวันไหนที่เราไม่ทำมันก็จะเป็นเรื่องแปลกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราลองไม่ทำเลยสักวันสองวันเนี่ยดูซิว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไง
ได้ใช่
บอกเอาอยู่เอาอยู่ก็เข้าใจกันอธิบายกันแป๊บเดียวก็เข้าใจ
อ่า สบายสบาย
บางทีมันก็ระหว่างคบกันมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ทดสอบกันทดสอบใจกันทดลองใจกัน นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ บุกเหมือนกันนะหนักอยู่
อ่า
หนักอยู่ แต่ถ้าถามว่าเป็นคนถ้าผู้ชายเป็นคนที่ไม่เข้าใจผู้หญิงเลยเนี่ย กลัวเลิก
เข้าใจเข้าใจทุกคนนั่นแหละเนาะ
เพราะเขาบอกกับพี่เองว่าเขาเป็นคนที่แบบ หนูไม่เข้าใจผู้ชายไม่รู้เป็นอะไรทำไมหนูถึงไม่มีแฟนเพราะว่าหนูไม่เข้าใจผู้ชาย พี่เป็นคนที่เข้าใจผู้หัวอกผู้หญิงนะเว้ย เขาเข้าใจอยู่ว่าเขาเป็นยังไง
ใช่ใช่
เขาต้องการอะไรเขาอะไรแบบไหนเขาต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ย คือมันทำไม่ยากหรอกแต่ว่า เพียงแต่ว่าก็ต้องเบิ่งไงต้องดูไปเรื่อยๆช่วงศึกษาดูใจกันนะครับ FC ทุกคนนะ เป็นช่วงศึกษาดูใจกันนะครับ
เดี๋ยว ในเม้นต์อะไรเนี่ยให้อ่านออกเสียงน้องไข่มุกอ๋อบอกว่า สเปคผมตัวกับน้องไข่มุกโอ้ยเนาะ อันนั้นก็น้องสาวครับน้องสาว เห็นเขาอ่านแล้วยิ้มไง FC อยากให้ผมอ่านออกเสียงชื่อน้องไข่มุกเพิ่นมาคัก
อัดเสียงไว้ให้ฟังหน่อยมัมทำงานอยู่
ชอบเด็กกว่า หรือโตกว่า
ทำไปไม่ต้องมาดูทุกคนไม่ต้องอัดไปนะฮะ มันเป็นเรื่องที่พี่วีจะต้อง
อายุนี่ได้หมดครับ
พูดเดี๋ยวเขารู้ เราทำโดยไม่ต้องบอกเขาไงบางทีเราก็ทำโดยไม่ต้องบอกเขาพอจะทดลองเขาเราก็ไม่ต้องบอกเขาถ้าเราบอกปุ๊บมันเหมือนกับเรา
อืม
plan ให้เขาตั้งรับ
อืม
ถ้าเราบอกว่า เดี๋ยวจะลองไม่แชทหาสัก3 วันนะอะไรเงี้ยถ้าเราบอกเขาเขาก็รู้แล้วว่าอ๋อ3 วันเขาจะไม่แชทมาว่ะ เขาก็จะรู้แล้ววันที่4เดี๋ยวเขาโทรหากูเองอะไรเงี้ย <laughs> คุณเข้าใจไหม มันเหมือนเป็นการไกด์ข้อสอบเฉลยข้อสอบไปแล้วอ่ะ ต้องดู ว่าตอนนี้เขาไม่มีกระจิตกระใจสอนหรอกเพราะว่าเขากำลังฟังว่ากูจะพูดอะไรบ้างแค่นี้
เอาเขาเปิดดูอยู่เหรอ น่าจะแอบฟังประจำอย่างนี้เหรอพี่
แต่ถามว่า มันก็เป็นเรื่องที่เราซีเรียสเรื่องที่เรา พยายามที่จะทำอยู่เนี่ยเราก็อยากต้องการให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเราก็เลยจะรู้ว่าเราจะตั้งรับกับมันยังไงแล้วเราจะทำยังไงกับมัน ถ้าเกิดมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในระหว่างคบกันเนี่ยแล้วเรามีความ แสดงสิ่งด้านดีให้กันดูทั้งหมดเนี่ย ตลอดเนี่ย
อืม
มันก็ไม่มีทางที่จะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเลยเราก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง มันก็จะไม่มีทางเลยเห็นปะ เหมือนกับเราลองแบบหายไปสักวันหนึ่งที่อะไรเงี้ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรเงี้ย
คิดถึงเขาไหมล่ะหายไปพี่คิดถึงคูคูไหม
คิดถึงสิ
พี่คิดถึง เอาละ แต่ต้องลองลองอะไรอย่างนี้เหรอลองหลายๆแบบนี้
ก็ดู แต่เราไม่แชทหาไงแต่ถามว่ากูเปิดดูไหมกูก็เปิดดูทุกวันแหละ
อืม
ดูว่าวันนี้เขาจะแชทอะไรมาเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่พี่ก็ ให้เขาด้วยความ ชัดเจน
อืม
คือชัดเจนเลย กับคำว่าแฟนก็คือให้คำว่าแฟนก็คือความเป็นแฟนไปเลยอะไรเงี้ย นะ
เป็นแฟนคนจน
คำว่าแฟนเนี่ยก็คือ คำว่าแฟนเนี่ยก็คือ ก็มีสิทธิ์ที่จะถามถึงกันมีสิทธิ์ที่จะดูแลกันมีสิทธิ์ที่จะ คุยกัน มีสิทธิ์ที่จะให้เวลาซึ่งกันและกัน ก็ให้อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นแค่คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยคุณบางทีเรา
อ่า
คุณมีสิทธิ์ถามมาแต่เราไม่มีสิทธิ์เราอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบกลับนะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแค่คนรู้จักกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแฟนมันก็คือต้องมี
อ่า
สิทธิหลายๆอย่างให้เขา เนี่ยก็จะถามเราดูแลเราคุยกับเราโทรมาอะไรเงี้ยในช่วงเวลาที่เป็นเรื่องของเราอะไรเงี้ยก็คุยกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแฟน
อืม
แต่แล้วผัวเมียกันเนี่ยก็คือ ก็คือ มากกว่านั้น ก็คือเป็นของกันและกันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันทำอะไรก็ต้องคุยกันปรึกษากันไปไหนมาไหนก็ต้องบอกกันจะทำอะไรสักอย่างเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกกัน อะไรเงี้ย จะทำอะไรก็สะกิดกันหน่อยอะไรเงี้ย แบบ เคลียร์เคลียร์เคลียร์เนาะอ๋อโอเคโอเคโอเคพลิกบับเลยเหรอจวดจ้าบาดบึ้ม
แต่ผมอยากจะมีลูก27 28 28 29
อืม
อยากจะมีครอบครัว อีกสักปีอีก7 ปี6 ปี อยากมีลูกก่อน30น่าจะพอดี
อืม
อยู่เป็นกิ๊ก FC กันก่อน
ก็ นะครับก็ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่อยากให้มันไปลองผิดลองถูกอะไรอีกอะเยอะแยะมากมายคือประสบการณ์เท่าที่ผ่านมามันก็เยอะนะครับเยอะ เรารู้ว่าเราพลาดแบบไหนเราทำยังไงแล้วมันพลาดยังไง แล้วเราจะไม่พลาดอีก เราจะไม่พลาดกับมันอีกนะครับ อืม
แต่หาแฟนยังไม่ได้เลยครับ FC บอกว่า
เอา
เดี๋ยวเป็นแฟนทิปกับ FC ไปก่อนเขาบอก
เอาแฟน FC อะไรเงี้ย ทำโฆษณาเข้าเฉย
เอาสัก 25 25 26มีแฟนงี้เนาะ
เนาะ
ไม่รู้ แล้วแต่
เอามันจะมีลูกก่อนมีแฟนไม่ได้นะเว้ยต้อง มีแฟนก่อนมึงมีลูก
มีแฟนก่อนเนาะต้องหาแฟนก่อน
ใช่
เอาจะเป็นไม่ได้อยากได้ฝรั่งเลยนะ <chuckles>
จริงเหรอ
ไปหัด speak English ฝรั่ง
ลูกฝรั่งนะ
รัสเซีย รัสเซียยูเครน รัสเซียยูเครน
อืม
ตุรกี
โอ้ตายแล้วสาวไทยหมดบังละกูว่า
คิดเฉยๆโอ้มันไม่ไปหาขี้เกียจคุยเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
ตา30ค่อยมีแฟนมาดิถ้าเกิดแฟนคนนั้นคบไปแล้วเลิกเขา
หมายถึง
<chuckles> 40มีอีกเลย
หมายถึงออฟชอบไลฟ์สไตล์แบบนั้นไลฟ์สไตล์แบบฝรั่งอะไรเงี้ย
ชื่นชอบใน เขาเท่นะบางคนเขา สวยดีเท่
ใช่
แบบ
ออฟไม่คิดไม่ชอบแบบพูดไม่หยุดเงี้ยมึงชอบไหมแบบ
ก็ชอบอยู่
เอา
ชอบเป็นคนที่ชอบที่แบบสมมุตินะผมก็เคยมีแฟนอยู่
อืม
ชอบที่แบบ สมมุติอะ ลงไปซื้อของเงี้ยแบบยังไงล่ะ แบบกล้าที่จะ ต่อรองหรือคุยอะไรใครเป็นคนที่เก่งอะ เข้าใจไหมครับยังไงอะพูดยังไงอะ ไม่เอาคนที่ เขินๆอายๆ ไม่ใช่ไม่เอาสิ
อืม
ถ้าเลือกได้อะนะ <chuckles>
อืม คนเรามันเขินมันก็เขินคนละ เขินคนละอย่างปะวะ มันบางไม่มันไม่ใช่เขินหรอกเพราะเรื่องพวกเนี้ยเรื่องความ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาสอนกันไงมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มนุษย์ต้องเป็นอยู่แล้ว
กล้าแสดงความเป็นความเป็นผู้นำมีความเป็นแบบ
มันไม่ใช่เขินหรอก
กล้า สมมุติ ยังไงอะ เฮ้ย มันทำไม่ถูกนะร้านเนี้ยเราซื้ออะไรมาเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเลยไปต่อว่าแบบไป เอาของเราคืนเลยไปติเตือนเลยถ้าเขาผิดเงี้ยโอ้ไม่กล้าหรอกอะไรเป็นพวกอะไร
อืม
ต้องเราต้องไปเลยอย่างเงี้ย ชอบแบบนี้
อืม อ๋อ
กล้าคิดกล้าตัด
ชอบผู้หญิงเก่งว่างั้น
ไม่ชอบมั่นใจแต่ไม่ได้เก่งจนแบบว่า ตัวใครตัวมันอย่างงี้นะ
อ๋อ ก็เก่งก็เก่งก็ดีนะ
นี่มันพี่เลย
ผู้หญิงเนี่ยจะเก่งแค่ไหนหรือว่าจะดูแลตัวเองได้ยังไงหรือว่าจะเข้มแข็งยังไงจะอยู่คนเดียวได้จะสตรองยังไงสุดท้ายผู้หญิงก็คือผู้หญิง ผู้หญิงก็คือผู้หญิงยังไงเขาก็ต้องการ
ใช่ก็ไม่ได้ให้เขาแบบสตรองครับ
ความการปกป้องดูแลจากผู้ชายอยู่แล้วเพราะก็ผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรงกว่าอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาจะเข้มแข็งยังไงเขาก็ต้องเลือกต้องการคนที่มาดูแลเขาอยู่แล้ว จริงแค่เขายังมองหาไม่เห็นคนคนนั้นแค่นั้นเอง เขาอาจจะมองว่าคนที่มาอยู่กับเขาอ่ะอ่อนแอกว่าเขาอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะ
ไม่ได้ใช่ว่าจะ ไม่ ไม่ได้ว่าจะปล่อยเขาไปคนเดียวงั้นขนาดแกให้เขาดูแลตัวเองได้บ้างเขาก็ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วแหละทุกคนอะเนาะแต่
อืม ใช่
อยากให้เขามั่นใจไม่ได้กลัวโลกใบนี้
อืม
เป็นคน แบบเนี้ย ต้องเราแล้วแหละ
อืม
<chuckles>
อืม ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้พื้นที่
ใช่
สเปซเขาเรียกว่าสเปซพื้นที่ส่วนตัวของเขาก็ต้องให้เขาสังคมของ